สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ มาพ้อกันกับ ช่องเบ้าส์ซิ่งพาจ๊วด By ยังก่อน By กัปตันเดียครับผม จะเรียกผมว่าพคลนะครับ เรียกผมว่ากัปตัน เรียกว่ากัปตันเนี่ยปันขับเครื่องบินเนี่ยเนาะ ปันขับเรือนะ โอ้มันนี่รถหลายแต่เนาะพี่น้องมันนี่ที่เขามาโหลดอาหารกันครับ มาที่พามาชมในสาระ แบบมีสาระเนี่ยบ่มีสาระเนี่ยสำหรับ รถไซโลนะครับผมรถไซโลหรือรถเบ้า ย่างลงไปเนี่ยครับผม ไปยัง ก็ขึ้นหลายแต่น้องบาทนี่ เดี๋ยวลงไปเบิ่งสักวัน ก็สำหรับคลิปที่ผมสิเฮ็ดนะครับผมในครั้งนี้นะ สิมาเฮ็ดเกี่ยวกับรถเบ้าซิ่งนะครับเบ้ารถไซโล ครับรถไซโลอาหารสัตว์นะครับผม คือรถขนส่งอาหารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นอาหารไก่หรือว่าอาหารหมูก็ได้นะครับสำหรับขั้นตอนการปฏิบัติงานหรือขั้นตอนหลายๆอย่างก็มีอีกหลายอย่างครับผมเดี๋ยวสิพาเฮ็ดคลิปนะครับ สิพาเบิ่งไปทีละคลิปทีละคลิปฝาก FC พ่อแม่พี่น้องอ้ายพี่ทั้งหลายฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ กัปตันเดียได้ เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม ฝากให้ด้วยครับ นี่แบบคร่าวๆครับระหว่างรอโหลดอาหารครับผม นี่ทางช่อง เบ้าส์ซิ่งพาจ๊วด โดย By กัปตันเดีย สำหรับคลิปนี้เราก็เฮ็ดไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยว สิพามาชมคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับการทำงานว่าการทำงาน สิมีหยังแหน่เฮ็ดหยังขั้นตอนไปใดแหน่เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอหยุดไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ